สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมานั่งอยู่ที่ร้านกาแฟนะครับ อยู่ที่ดอยหมู่บ้านผาหมีนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ บรรยากาศเย็นแต่ก็ไม่ใช่หนาวนะครับ มันตอนนี้ผมมานั่งอยู่โต๊ะบาร์นะครับ ทำอะไรครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ คือกาแฟ กาแฟเอสเปรสโซ่เป็นกาแฟที่ผมชอบมากนะครับ เวลาดื่มแล้วมันทำให้ร่างกายของเรามันได้รับสารที่ทำให้ความสดชื่นมันกลับคืนมาสู่ร่างกายนะครับ เมื่อได้ลองแตะถึงลิ้นแล้ว ก็ทำให้ร่างกายมันสดชื่นไปหมดนะครับ ดังนั้นกาแฟเอสเปรสโซ่จึงเป็นกาแฟที่ดีสำหรับผมนะครับ เราดื่มด้วยกันนะครับ โอ้โห สุดยอดครับพี่น้อง สุดยอดจริงๆครับ เมื่อลิ้นแตะเข้าไปที่น้ำกาแฟ เราได้รับรสชาติที่ยอดที่สุดนะครับ พร้อมกับบรรยากาศที่บริสุทธิ์นะครับ เราสามารถสูดอากาศเข้าไปลึกๆในปอด แล้วก็ทำให้ปอดได้รับอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ ผมชอบมากนะครับ ในบรรยากาศนี้ มองไปเห็นการทรงสร้างของพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างต้นไม้ พระเจ้าทรงสร้างสิงสาราสัตว์ พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวงนะครับ รวมไปถึงมนุษย์ที่มีบ้านมีที่อยู่อาศัย ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ที่ดีจริงๆนะครับสำหรับพวกเรา มนุษย์มีทรัพยากรสิ่งแวดล้อมเพื่อจะดำรงชีวิตอยู่นะครับ ดังนั้นขอให้เราได้ขอบคุณพระเจ้า ในทุกๆครั้งเมื่อเรามองเห็นการทรงสร้าง เมื่อเราระลึกถึง เมื่อเราได้รับพระพร ได้รับพระคุณ อย่าลืมนะครับ พระเจ้าเป็นทุกสิ่งสำหรับชีวิตของเรา ให้เราขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี อย่าลืมนะครับ พระเจ้ารักคุณ ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี ทุกวัน ทุกเวลา ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ